จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ เนื่องจากคลิปก่อนคลิปปอกมะรุมนะคะ ถ้าเกิดการลงคลิปนี้ก่อน คลิปปอกมะรุม รอติดตามชมกันด้วยนะคะ <laughs> ค่ะมันจะมีต่อเนื่องต่อเนื่องกันนะคะ มันเป็นซีรีส์ ค่ะต้องรอติดตามชมกันนะคะ จริงๆแล้วช่องดีกว่ากินดินอ่ะมันเป็นซีรีส์ทั้งช่องเลยนะคะ ติดตามชมได้เรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงคั่วส้มมะรุมใส่ปลาเค็มนะคะ ค่ะ แกงกันแบบง่ายๆ อร่อยกันแบบบ้านๆอีกแล้วค่ะ มาค่ะ มาดูวิธีการแกงของกาญกันนะคะ แบบง่ายๆทำตามได้แน่นอนจ้า มะรุมค่ะ นี่เลยขอบคุณคุณป้าทองใบจ้า ใจดีสุดๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ปอกแล้วก็ล้างทำความสะอาดพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ เตรียมไว้นะคะหม้อโตๆแบบนี้เลยจ้า แกงกันแบบบ้านๆบอกแล้วค่ะ ง่ายๆ ง่ายไม่ยุ่งยาก แกงคั่วส้มของการนะ การจะใช้เป็นพริกแกงส้มประมาณสองขีดค่ะกะปิหนึ่งช้อนนะคะ ใส่เหมือดแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีปลาเค็มค่ะ วันนี้การใช้เป็นปลาตาโตแดดเดียวนะคะหนึ่งตัวก็จะหั่นสองท่อน เนื้อปลาก็จะเป็นแบบนี้ เค็มกำลังกินเลยกำลังอร่อยเลยนะคะเตรียมไว้ค่ะประมาณ ห้าหก ตัวค่ะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบค่ะใครจะใส่พอเป็นพิธีอ่ะเคยได้ยินกันไหมคำว่าใส่พอเป็นพิธีก็คือไม่ต้องใส่เยอะอ่าใส่เหมือดลงไปอย่างเงี้ยจะไม่ใส่เลยก็ดูไม่ดีอ่ะใส่พอเป็นพิธีอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะแต่ของการนี่จัดเกินพิธี <laughs> การก็กินทั้งมะรุมกินทั้งปลาเงี้ยค่ะอืมเนาะมันจะได้ไม่ต้องน้อยใจกันล้างทำความสะอาดนะคะผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็หั่นเป็นสองท่อนแบบนี้ค่ะเตรียมไว้แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำตาลนะคะอันนี้เป็นน้ำตาลโตนดเนาะเอาไว้ทำขนมอร่อยแต่การเอามาทำกับข้าวด้วยก็อร่อยเหมือนกันกะทิค่ะอันนี้จะเป็นหัวกะทินะคะแล้วก็มีหางกะทิค่ะแบบนี้ค่ะของการนี่เป็นกะทิสดแน่วันนี้ใช้กะทิสดนะค่ะคั้นออกจากเนื้อมะพร้าวหนึ่งกิโลกรัมนะคะเท่านี้ค่ะเครื่องที่จะแกงนะคะมีเท่านี้ค่ะไปค่ะไปลงมือทำกันค่ะค่ะมาค่ะมาแกงคั่วส้มมะรุมอร่อยอร่อยกันแบบง่ายๆกินกันนะคะค่ะหม้อค่ะใส่กะทินะคะกันจะใส่ในส่วนของหางกะทิกะทิสดอะถ้าเกิดได้คั้นเองอะอือมันมันตามกำลังเราเลยอะบอกเลย <laughs> มันตามกำลังเราเพราะว่าเราใช้แรงใช้แรงในการคั้นไงเออค่ะการก็จะใส่หัวกะทิลงไปเอ้ยหางกะทิหางกะทิลงไปก่อนนะคะนี่เลยค่ะปิดแก๊สนะคะตั้งไฟอ่อนค่ะไฟอ่อนนะคะกะทิพอร้อนค่ะเราก็ใส่พริกแกงนะคะลงไป การจะใช้ หางกะทิอะค่ะ ผัดพริกแกงก่อนนะคะ วันนี้การใช้เป็นพริกแกงส้มในการแกง แกงคั่วส้มเขาเรียกว่าแกงคั่วส้มนะ เนาะบางทีแกงคั่วส้มอ่ะเออบางคนแกงคั่วส้มกับแกงเทโพเหมือนกันไหมการก็ยัง ไม่แน่ใจเนาะใครรู้อะค่ะ ช่วยบอกกันด้วย <laughs> แกงคั่วส้มก็ต้องใช้พริกแกงพริกแกงคั่วไหมเนี่ยค่ะ การลองใช้แกงส้มแกงอะค่ะ อร่อยนะ ใครยังไม่เคยลองลองค่ะ พริกแกงส้มวันนี้ที่การใช้เป็นพริกแกงส้มใต้นะคะ ใช้เป็นพริกแกงส้มทั่วไปได้เลยค่ะ ใครไม่มีไม่ต้องซีเรียสเนาะเห็นการแบบโฮ้ยการใช้พริกแกงส้มใต้ตายละหาไม่ได้อย่างเงี้ยอ่าไม่ทำละมีมะรุมอยู่อะไรเงี้ยค่ะอย่าค่ะอย่าเพิ่งถอดใจใช้พริกแกงส้มที่เรามีอยู่ในครัวนี่แหละค่ะ ของที่เรามีอยู่ในครัวนี่แหละ แกงได้ค่ะ ค่ะ การจะผัดพริกแกงก่อนนะคะ ให้มันได้รับความร้อนแล้วก็ให้มันส่งกลิ่นแบบหอมๆขึ้นมาก่อน ไม่ได้เน้นผัดให้กะทิแตกมันนะคะ ไม่ได้เน้นเลยค่ะ แต่เขาจะแตกมันเองก็ปล่อยเขาค่ะ <laughs> รอให้พริกแกงส้มแล้วก็กะปิมันละลายดีก่อนนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่งกลิ่นหอมๆให้มันได้รับความร้อน กระทงกะทิได้รับความร้อนนะคะ ให้มันเดือดๆหน่อย หลังจากนั้นกันก็จะใส่หัวกะทิที่เหลือไอ้หางกะทิที่เหลือนะคะ ลงไป กลิ่นมาแล้วค่ะ กลิ่นดีมากเลย แต่ก็จะเติมหางกะทิลงไปก่อนนะคะ กะทิถ้าเราคั้นเอง แม้กระทั่งหางกะทิยังมีความมันยังมีความข้นเลยนะ ใครไม่มีกะทิสดแบบการสามารถใช้กะทิกล่องได้ค่ะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ ใช้วิธีการแกงแบบที่การแกงอ่ะอยากจะได้เป็นส่วนหางก็ใช้น้ำอะค่ะ ผสม น้ำเปล่านะคะ มาค่ะ การเติมหางกะทิลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวการจะมาปรุงในส่วนของรสชาติเบื้องต้นก่อนค่ะ การจะใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ นะหนึ่งทัพพีนี่ก็ประมาณห้าช้อนนะคะ หม้อกันใหญ่ค่ะ อ่า การจะใส่ลงไปสักประมาณ อ่าห้าช้อนกะกะนะคะ แอนนี่สักประมาณสามช้อนอ่ะ กะดูก่อนค่ะ กะกะดู เค็มกันจะเติมหลังสุดเนาะ เพราะว่าเราแกงกับปลาเค็มค่ะ เราจะใส่น้ำตาล อ่า สักประมาณหนึ่งช้อน ลองกะกะดูนะคะ อันนี้น้ำตาลของการอย่างที่การบอกนะมันเป็นน้ำตาลโตนด แกงรสชาติของแกงคั่วส้มมันก็จะมีความอมเปรี้ยวอมหวาน มะขามของแต่ละบ้าน ความเปรี้ยวไม่เท่ากันใส่ด้วยความระมัดระวังนะคะ ของการนี่พุ่งเปรี้ยวไปแล้วนำหน้าไปแล้ว ปรุงรสชาติไว้เท่านี้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การก็จะรอให้น้ำแกงนะคะ มันเริ่มร้อนๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยเริ่มปุดๆแบบนี้ ค่ะ การก็จะเอามะรุมใส่เลยค่ะ มะรุมการจะเคี่ยวนิดนึงนะคะ ปลาใส่แป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สุกคือมันสุกง่ายไง การจะเอาปลาไว้ใส่ทีหลังนะคะ ใส่มะรุมลงไปก่อน ใส่ผักลงไปก่อน การยังไม่ได้ใส่หัวกะทิเลยใช่ไหมคะ การก็จะตักหัวกะทินะคะ ใส่ลงไปก่อน อันนี้เป็นหัวกะทิที่การแช่เย็นไว้เนาะ มันก็จะเป็นไข่ๆแบบนี้ สักประมาณ สามทัพพีแบบนี้ อ่ะ ใส่แบบนี้ไว้ก่อนนะคะ เก็บในส่วนของหัวกะทิไว้ค่ะ ถ้าอยากได้น้ำแกงสวยๆ น้ำแกงข้นๆเนาะ เราเก็บหัวกะทิไว้ใส่ตอนท้ายค่ะ มันจะทำให้น้ำแกงของเราอะมันสีสวยน่ากิน แล้วก็มันจะมีความแบบเข้มข้น แกงแบบมันถึงกะทิอะแกงน้ำไม่ใสแจ๋วอะการจะปล่อยเดือดให้มะรุมนะคะ มันมีความนิ่มมีความสุกค่ะ การจะใส่ผงนัวนะคะ ผงนัวผงชูรสอะค่ะ สักประมาณเนี่ยค่ะ แค่ปลายปลายช้อนชาเนาะ กระชับรสชาติค่ะ เดี๋ยวการขอชิมรสชาติอีกทีนึงนะคะ อ่า ความเปรี้ยวมีมาแล้ว ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ที่การจะเพิ่มเติมก็คือน้ำตาล อ่า มันมีความเปรี้ยว มีความเปรี้ยว มีความเค็มจากกะปิแล้วนะคะ แต่มันยังขาดหวาน เอาหวานให้มันกลมกล่อมขึ้น มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆ อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เมนูนี้นะคะ แต่ความเค็มอ่ะ การยังไม่เติมเนาะ เดี๋ยวการจะรอใส่ปลาเค็มลงไปก่อน ค่ะ หลังจากการปล่อยเดือดมาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มะรุมอะค่ะ มันเริ่มมีความนิ่มแล้ว เอาค่ะ ต้องเดือดเดือดเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ การก็จะมาใส่ในส่วนของปลาเค็มค่ะลงไป ค่ะ ปล่อยเดือดนะคะ ให้ปลาสุกค่ะ อย่าเพิ่งไปคนนะคะ รอให้ปลาสุกก่อนค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ น้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันอีกทีค่ะ หลังจากใส่ปลาไปเรียบร้อยแล้ว อ่า มันยังไม่ค่อยเปรี้ยวเนาะ ดรอปเปรี้ยวลงค่ะ เราก็จะเติม อ่า น้ำมะขามเปียกนะคะ ค่อยๆปรุง ค่อยๆเติมไปค่ะ เพิ่มเติมความเค็มอีกนิดนึงค่ะ สักหนึ่งช้อนนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาสักหนึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามะรุมสุกไม่สุก เออ <laughs> เนี่ยค่ะ ลองจับดูเนาะ เอ้ย ไม่ได้ลองจับดูอะ ใช้ตะหลิวอะค่ะ ลองกดดูนะคะ มันจะมีความนิ่ม อ่า ถ้ามันสุกมันเปื่อยอะค่ะ มันจะมีความนิ่ม เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นเม็ดลอยมันยิ่งดีเลย เอาขึ้นมาเคี้ยวเลย อืม อืม อร่อย สุกแล้วค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็ปรับแต่งรสชาติตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มชอบกลมกล่อมยังไงนะคะ ปรุงเลยค่ะ รสชาติของการนะคะ จะมีความเปรี้ยวอมหวานค่ะ อมหวานนะ อมหวานเล็กๆ ไม่ได้อมหวานแบบว่า หวานจ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันแกงกับปลาเค็ม ถ้าเราให้หวานมากเกินไป มันก็จะพาคาว อ่านะคะ ก็จะมีความเค็ม มีความกลมกล่อม หืม อร่อยลงตัวมากเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยเดือดนะคะ มั่นใจว่าทุกอย่างสุกดีแล้วค่ะ หัวกะทิที่เราเหลือไว้นะคะนี่เลย อยากจะแกงให้น้ำแกงสวยๆนะคะ เข้มข้นค่ะ น้ำไม่จ้องแรงเกินไปนะคะ ใส่หัวกะทิราดลงไปค่ะ ให้พอกับเนาะอย่าให้มันมากเกินไปอ่ะถ้ามันข้นมากเกินไปมันก็กินแล้วมันก็เลี่ยน นี่เลยค่ะก็ประมาณนี้ ค่ะปรับแต่งรสชาตินะคะให้ได้ตามชอบเลยค่ะแล้วก็นี่นะหลังจากใส่หัวกะทิค่ะปล่อยเดือดอีกแค่แป๊บเดียวค่ะค่ะมั่นใจว่าทุกอย่างสุกเรียบร้อยนะคะหอมฉุยมากค่ะปิดแก๊สจ้า เท่านี้เองค่ะแกงคั่วส้มมะรุมใส่ปลาเค็มของกาญนะคะในแบบฉบับบ้านๆค่ะข้นถึง ข้นทุกอย่าง <laughs> เข้มข้นนะคะเข้มข้นมากๆเลยค่ะนี่เลยแกงกันแบบว่าถึงกะทิด้วยนะคะนี่อร่อยอร่อยกันไปเลยจ้า นะคะเท่านี้เองค่ะไปค่ะไปกินข้าวพร้อมกันเถอะ <laughs> หิวมากหอมมากนะคะนี่เลยค่ะบอกเลยค่ะทำไม่ยากค่ะแกงกันแบบบ้านๆนะคะค่ะลองทำกันดูค่ะ